ต้องยกให้เขาเป็นไอเทมเด็ดที่ถูกใจสุดๆกันไปเลยตอนนี้ ก็น้องกระทะสี่หลุมไงล่ะ ที่ทำได้หลากหลายเมนูในคราวเดียวกัน ไม่ต้องไปล้างกระทะหลายรอบนะแม่บ้าน วันนี้พี่นนนี่จะพาทำไข่ข้าวทรงเครื่อง ใช้ไข่ไก่แค่ 3 ฟองพอนะ เพราะเราจะใส่ข้าวกล้องลงไปครึ่งถ้วย แครอทพริกหยวกเบคอน หรือเนื้อสัตว์ที่เพื่อนๆต้องการ เสร็จแล้วเรามาตั้งกระทะกันนะคะ แถบสีแดงเริ่มจางลงแล้วเห็นไหมคะ กลายเป็นสีขาวเราก็ใส่เครื่องทั้งหมดลงไปได้เลยค่ะ น้องกระทะสี่หลุมทำจากหินไมฟาน เป็นการเคลือบหินทางการแพทย์ ไม่ติดกระทะ ไม่มีควันไม่ต้องใช้น้ำมัน หรือบางเมนูถ้าต้องการความหอม ก็ทาน้ำมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นทำความสะอาดก็ง่าย ใช้ไฟอ่อนๆ เพราะกระทะร้อนเร็วทำให้เราไม่เปลืองแก๊สไม่เปลืองไฟฟ้า โอ้ยทำอาหารได้ครั้งละ4ชุดขนาดเนี้ย ไม่ต้องล้างกระทะหลายรอบก็ถูกใจแม่บ้านสุดๆไปสิ ใครที่กดตะกร้าเหลืองแล้วเห็นราคาเพียงหลักร้อย ส่งฟรีแถมยังมีปลายทาง ต้องสั่งเลยนะตอนนี้ก่อนที่เขาจะปรับราคา พิกัดนะพี่นนนี่ปักให้แล้วนะ